รางวัล HOWESmartCEOAward สองพันยี่สิบสี่ คุณทัศนี วรรณทอง CEO บริษัทเวก้าเนเจอรัลจำกัด มาดามขวัญ-ทัศนี วรรณทอง เป็นเจ้าของบริษัทรับผลิตสร้างแบรนด์ผลิตภัณฑ์ เครื่องสำอาง อาหารเสริมครบวงจร One Stop Service นับเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ที่ใช้เวลาเพียง ห้า ปี สามารถสร้างยอดขายแตะ หนึ่งพัน ล้าน และก้าวเข้ามาเป็น Top สาม ของประเทศไทย และร่วมผลักดันการผลิตสินค้าให้กับดารา เซเลบ แม่ค้าออนไลน์ และนักธุรกิจชั้นนำไม่ต่ำกว่า สามพัน แบรนด์
ค่ะ ชื่อนะคะ ซี อี โอ เอ่อชื่อทัศนีวรรณทองค่ะ ซี อี โอ บริษัทเวก้าเนชั่นแนลจำกัดค่ะ บริษัทของเรานะคะ เป็นบริษัทที่รับผลิตนะคะ supplement แล้วก็ skincare makeup parlor ค่ะ แบบครบวงจรเลยนะคะ
ค่ะจินนี่แนะนำตัวเอง
ค่ะ ชื่อจินนี่ มนัชยาเตชะเวชเจริญค่ะ
ค่ะพี่ขวัญคะบอกว่าวันนี้ สิบสอง ปีครบรอบนิตยสารค่ะ มารับรางวัลด้วยค่ะ รางวัลอะไรยังไงบ้าง
ค่ะวันนี้ก็รู้สึกดีใจมากแล้วก็เป็นเกียรติมากนะคะที่ได้มารับรางวัลนะคะ HOWE Award สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ แล้วก็เป็นครบรอบ สิบสอง ปีของนิสสัน HOWE ด้วย ก็รู้สึกว่าตื่นเต้นมากค่ะ แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับ HOWE นะคะนิสสัน HOWE ที่อยู่คู่คนไทยถึง สิบสอง ปีแล้ว ก็ขอให้นิสสัน HOWE นะคะ เติบโตยิ่งใหญ่อย่างนี้ขึ้นทุกๆปีค่ะ
ถามนิดนึงได้ไหมคะว่าวันนี้รับรางวัลสาขาอะไรยังไงบ้าง
ค่ะ อันนี้มารับในสาขานักธุรกิจเลยนะคะ
พูดพูดถึงธุรกิจของพี่ขวัญนิดนึงค่ะว่าปีนี้ผลตอบรับหรือว่าการตลาดเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ปีนี้ค่ะเวก้าของเราค่ะ ก็คือเป็นงานที่ท้าทายมาก เพราะว่าเราเติบโตแบบก้าวกระโดดนะคะ ต้องขอบคุณผู้ค้าธุรกิจทั้งในไทยต่างประเทศค่ะ ที่เชื่อมั่นในบริษัทของเราค่ะ เพราะว่าปีนี้ค่ะ แผนผลิตและพัฒนาของเราเนี่ยเยอะมากค่ะ ตอนนี้เวก้าก็ขยายนะคะ จากโรงงานสามไร่ขึ้นเป็นหกโทษนะคะ จากโรงงานสิบไร่ค่ะ เราเพิ่มอีกสิบไร่นะคะ ขยายไปอีกสามโรงงานค่ะ แผนผลิตในปีหน้าค่ะ เพื่อรองรับการเติบโตของลูกค้าค่ะ
กระแสตอบรับเป็นยังไงบ้างคะสำหรับปีนี้ซบเซาไหมคะหรือว่ากระเตื้องขึ้นยังไงบ้างไหม
ค่ะ กระแสของเรานะคะ จากเวก้าเนชั่นแนลของเราค่ะ เราโชคดีนะคะ ที่เราได้พันธมิตรนะคู่ค้านะคะ ทั้งในไทยและต่างประเทศค่ะ เพราะว่าคู่ค้าของเราค่ะโด่งดังใน modern trade ค่ะ ทำให้ business model ของลูกค้าเราไปได้ไปได้ดีมากค่ะ ทั้งในไทยต่างประเทศค่ะ เพราะว่าปีนี้ค่ะเวก้าก็เติบโตขึ้นขึ้นเยอะขึ้นเยอะมากค่ะ
เอ่อถาม ค่ะว่าอ่าธุรกิจของเราค่ะ อนาคตหรือว่าเทรนด์ของเอ่อความสวยความงามปีหน้าค่ะ จะเป็นยังไงบ้างพี่ขวัญพอทราบไหมคะ
ค่ะ ปีหน้านะคะ คิดว่าเทรนด์ Makeup Color มาค่ะ งั้นอาเวก้าเราก็รองรับการเติบโตด้วยนะคะ ด้วยการขยายนะคะ line Makeup Color ค่ะ ประมาณ สาม โรงงานเลยนะคะ เพราะว่าด้านทางด้าน Makeup Color เนี่ยค่ะลูกค้าต่างประเทศนะ โดยเฉพาะ ซี แอล วี เนี่ยให้การยอมรับมากๆนะคะ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเอเชียด้วยด้วยก็ดีมากค่ะ เพราะฉะนั้นพี่ขวัญคิดว่าทางด้าน Makeup Color นี่ค่ะ เป็นเทรนด์ใหม่ที่กำลังมาแรงมาก โดยเฉพาะการผลิตที่ Made in Thailand นะคะ เขาจะชื่นชอบมากๆค่ะ
ทีนี้ค่ะค่อนข้างจะเครื่องสำอางเนาะมีทั้งกระแสดีแล้วก็ไม่ดีพี่ขวัญรู้สึกยังไงบ้างคะแต่ของเรายังมีคุณภาพอยู่
ค่ะ แน่นอนค่ะ เวก้าของเราค่ะ ให้ความใส่ใจในมาตรฐานโลกเลยนะคะ คือระบบต่างๆค่ะ เวก้าของเราเนี่ยน่าจะได้มาทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ให้ความสำคัญมากเพราะว่ามันสามารถส่งออกยุโรปและทั่วโลกได้ค่ะ ถ้างั้นในถ้าเราได้รับมาตรฐานที่ดีระดับโลกอย่างนี้ค่ะ ถ้างั้นโรงงานของเราก็ต้องดีนะคะค่ะ แล้วก็คำนึงมากในความปลอดภัยความสะอาดนะคะ เพราะว่าเราเรามีทั้งการทานใช่ไหมคะ supplement อาหารเสริมกับสกินแคร์ค่ะ งั้นเวก้าเนี่ยค่ะ ชื่อก็คือเวก้า Natural ก็คือมาจากเราเน้นความเป็น natural มากๆ แล้วก็รักสิ่งแวดล้อมตรงนี้ให้ความใส่ใจมากๆค่ะ
ถ้าสมมติว่าเอ่อลูกค้าอยากที่จะผลิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สามารถติดต่อหรือว่าเข้าช่องทางไหนได้บ้างคะ
อ่าเดี๋ยวให้ทาง Product Manager ตอบนะคะค่ะ
ได้
ค่ะ ก็สามารถติดตามได้ที่แฟนเพจนะคะ Vega Natural ค่ะ แล้วก็ ดับเบิลยู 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 ดอท vega natural dot net ค่ะ แล้วก็ ไลน์ at vega natural ค่ะ Instagram Vega Natural
ค่ะ ค่ะฝากนิดนึงนะคะ ใครอยากมีความฝันนะคะ ที่ยิ่งใหญ่อยากเป็นเจ้าของแบรนด์ ซี อี โอ เนี่ย พกความฝันมาที่เราค่ะ เวก้าเนเชอรัลของเราตอบโจทย์ความฝันของทุกๆคนได้นะคะ
รับผลิตทุกลายไหมคะ หรือว่าเฉพาะ makeup อะไร
ทุกรายค่ะ ตอนนี้เรามีทั้งโรงงานอาหารเสริมนะคะ supplement โรงงานผลิตเครื่องสำอางสกินแคร์ แล้วก็โรงงานผลิต makeup color ค่ะ ถือว่าครอบคลุมทุกทุกวงจรเลยค่ะ
ปลอดภัยสำหรับผู้บริโภคสามารถมั่นใจได้
มั่นใจได้นะคะ เพราะว่าตอนนี้เวก้าของเราค่ะ ส่งออกไปประมาณ สิบเก้า ประเทศแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นออสเตรเลียค่ะ สิงคโปร์นะคะ ซี แอล เอ็ม วี นี้เราส่งออกทุกประเทศค่ะ แล้วก็ค่ะ Southeast นะคะ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ก็มีการส่งออกด้วย งั้นนี่คือบ่งบอกถึงคุณภาพของโรงงานของเราได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ
ตั้งเป้าไหมคะว่าปีนี้จะปิดยอดที่เท่าไหร่หรือว่ายังไงบ้าง
ค่ะ ปีนี้นะคะ การเติบโตของเวก้าค่ะ แบบก้าวกระโดดนะคะ แต่ว่าปีหน้าค่ะ เราตั้ง target ไว้แล้วค่ะว่าอย่างน้อยก็ต้องถึง หนึ่งพัน แน่นอนค่ะ
ขอให้เป็นผลิตภัณฑ์นะ
ได้ค่ะค่ะ
อ่ะให้ฝากถึงผู้บริโภคอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะก็ฝากถึงลูกค้าของเรานะคะค่ะก็เวก้าของเราคำนึงนะคะความปลอดภัยแล้วก็ความที่ที่ดีเนี่ยมาเป็นอันดับหนึ่งนะคะแล้วก็ค่ะตอนนี้นะคะพี่ขวัญมองว่าด้วยกระแสข่าวต่างๆนะคะตอนนี้ก็ทำให้ผลิตภัณฑ์ทุกผลิตภัณฑ์อยู่ในตลาดเนี่ยมีความปลอดภัยมากขึ้นนะคะผู้บริโภคสามารถที่จะ เช็คนะคะว่าโรงงานได้มาตรฐานหรือไม่นะคะแต่ตอนนี้พี่ขวัญคิดว่าอุตสาหกรรมความงามของไทยค่ะยกยกระดับแล้วนะคะคือเป็นมาตรฐานที่ดีมากยอมรับทั่วโลกค่ะ ค่ะขอบคุณที่สันเฮานะคะสวัสดีค่ะ